สวัสดีครับผม ERROR MAN ครับ คลิปนี้มาดูตัว Deco luciano นะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วสามารถวิ่งได้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวแบตเตอรี่ยังเอาไว้ในกล่องท้ายอยู่นะครับ ยังไม่ได้เอามาทำตรงช่วงรถนะครับ เอาแบบนี้วิ่งไปก่อนนะครับ นี่ก็ใส่กล่อง em80s นะครับ จะลองทดสอบความเร็วให้ดู อันนี้ความเร็วเป็นความเร็วล้อลอยนะครับ แต่ว่าความเร็วตรงกับ จี พี เอส นะครับ ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะนี่ ตัวจอนะครับ ตอนแรกอะมันเป็นสีขาวนะครับ เวลาวิ่งตอนกลางคืนอะมันจะแสบตามากอะผมก็เลยเอาตัวแผ่นมาลองกันไฟไม่ให้มันลอดออกมาเยอะนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองบิดให้ดู เกียร์สามเลย เกียร์สามก็อยู่ในประมาณร้อย ร้อยหนึ่งเท่ากับตอนที่อยู่ใน จี เอ็น ที นะครับ เพราะว่าสเปคเดียวกัน ล้อพันวัตต์กล่องเดียวกัน แล้วก็เพิ่มเป็นแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียมที่ผมทำมาก็ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กว่าๆ ถ้าเต็มๆเนี่ยไปถึง แปดสิบสอง แปดสิบสาม นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากครับ ก็เดิมๆตามที่ได้มา เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบต อันนี้ก็เอาแบตมาวางไว้ตรงนี้ก่อน แบตก็ประมาณ สิบห้า โล บวกกับพวกอันเนี้ยก็ ยี่สิบ กว่าโลอะ ทำให้เวลาขับอะมันจะรู้สึกคอมันจะสายๆนะ เพราะว่ามันน้ำหนักถ่วงหลังอยู่ ก็ยังขับเร็วไม่ค่อยได้นะครับ ช่วงนี้ก็ประคองรถไปก่อนอันนี้ความเร็วจริงที่ผมลองขับทดสอบดูอ่ะมันได้ถึง แปดสิบ กว่าเลยนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไหลยาว ไหลยาวไม่แน่ใจว่ามี เก้าสิบ หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปทดสอบอีกทีนะครับ คลิปนี้เอามาให้ดูก่อนว่ามันสามารถวิ่งได้แล้วนะครับ